สวัสดีครับวันนี้เรามาศึกษาข้อหารือภาษีอากรในเรื่อง ภาษีเงินได้นิติบุคคล กรณีการประกอบกิจการของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรร ข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง คำสั่งกรมสรรพากรที่ ท.ป.4/2528 ข้อหารือมีรายละเอียดดังนี้ครับ นิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรน.ได้จดทะเบียนจัดตั้งเป็นนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรร ตามพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดิน พ.ศ. 2543 เมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 2548 นิติบุคคลมีเงินได้จากการให้บริการบำรุงรักษา และจัดการสาธารณูปโภคแก่สมาชิกของนิติบุคคล เงินได้ดังกล่าวได้รับยกเว้นภาษีอากร ตามมาตรา 51 แห่ง พระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดิน พ.ศ. 2543 นิติบุคคลขอหารือว่า 1. นิติบุคคล ต้องขอมีเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากรหรือไม่ 2. นิติบุคคลจ่ายเงินเดือนให้พนักงานจ่ายค่าบริการรักษาความปลอดภัย ค่าซ่อมแซมถนน ค่าทำสวน ให้แก่บริษัทหรือ ห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลหรือบุคคลธรรมดา จะต้องหักภาษีณที่จ่ายหรือไม่ 3. นิติบุคคล เป็นนิติบุคคลตามพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดิน พ.ศ. 2543 ไม่เข้าลักษณะเป็นบริษัทหรือ ห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล ตามมาตรา 39 แห่งประมวลรัษฎากร จึงไม่มีหน้าที่ต้องเสียภาษีเงินได้นิติบุคคล ดังนั้น นิติบุคคลจึงไม่ต้องยื่นรายการซึ่งจำเป็นต้องใช้ในการคำนวณภาษี และไม่ต้องถูกหักภาษีณที่จ่ายแต่อย่างใด แนววินิจฉัยมีดังนี้ครับ 1. กรณีตาม 1 นิติบุคคลต้องยื่นคำร้องขอมีเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากรตามแบบที่อธิบดีกำหนดตามมาตรา 3 เอกาทศะ แห่งประมวลรัษฎากร ประกอบกับประกาศอธิบดีกรมสรรพากรเรื่อง กำหนดให้ผู้มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา บริษัทหรือห้างส่วนนิติบุคคล และผู้จ่ายเงินได้ซึ่งมีหน้าที่หักภาษีหน้าที่จ่าย มีและใช้เลขประจำตัวในการปฏิบัติการตามประมวลรัษฎากร ลงวันที่ 11 ตุลาคม 2545 2. กรณีตาม 2 นิติบุคคลมีหน้าที่หักภาษีหน้าที่จ่าย ตามมาตรา 50 วงเล็บ 1 แห่งประมวลรัษฎากร และมาตรา 3 เตระสะ แห่งประมวลรัษฎากร ประกอบกับคำสั่งกรมสรรพากรที่ ท.ป.4/2528 เรื่อง สั่งให้ผู้จ่ายเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 แห่งประมวลรัษฎากร มีหน้าที่หักภาษีเงินได้หน้าที่จ่าย ลงวันที่ 26 กันยายน 2528 3. นิติบุคคลเป็นนิติบุคคลตามพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดิน พ.ศ. 2543 ไม่เข้าลักษณะเป็นบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลตามมาตรา 39 แห่งประมวลรัษฎากร จึงไม่มีหน้าที่ต้องเสียภาษีเงินได้นิติบุคคล ดังนั้น นิติบุคคลจึงไม่ต้องยื่นรายการซึ่งจำเป็นต้องใช้ในการคำนวณภาษี และไม่ต้องถูกหักภาษีหน้าที่จ่ายแต่อย่างใด